สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ กับผมสายัณห์ อินทรภักดิ์หัวหน้าพรรคคลองไทยครับ วันนี้พร้อมด้วยท่านรองหัวหน้าพรรค ท่านร้อยตำรวจโทธีรฤทธิ์เกตหนูนะครับ และท่านผู้สมัครสส จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านสุทัศน์ดาราไก่ วันนี้เรายืนอยู่ที่ชายทะเล ในอำเภอท่าศาลา นะครับ บริเวณนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญในฝั่งอ่าวไทยนี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถูกคลื่นกัดเซาะ นะครับ ถูกคลื่นกัดเซาะเข้ามาถึงบ้านของ พี่น้องประชาชน ร้านค้าที่อยู่ ชายทะเลเนี่ยก็ต้องเคลื่อนย้าย นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่พรรคคลองไทย ตั้งใจที่จะ ดูแล และก็ถือเป็นนโยบายสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นอกเหนือจากการที่เราจะสร้างคลองไทย ให้เป็นคลองใหญ่ คลองของประเทศคลองของโลก สร้างรายได้ไม่น้อยกว่าปีละ 5.5 ล้านล้านบาทนะครับ รายได้เหล่านั้นนะครับ ก็จะเอามาพัฒนา เอามาปรับปรุง เอามาดูแลรักษา หาดทรายชายทะเล แหล่งน้ำ ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นโครงการหนึ่งที่พรรคคลองไทยจะดูแลให้พื้นที่ชายทะเล เป็นพื้นที่ที่ ไม่ถูกทำลายไม่ถูกกัดเซาะ นะครับ หาทางแก้ไข เพื่อพี่น้องประชาชนสามารถอยู่อาศัยได้ อย่างถาวร และเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของพื้นที่นี้ เป็นหน้าที่ของพรรคคลองไทย ที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนและกับพื้นที่ เดินหน้าประเทศไทยด้วยโครงการคลองไทยไปกับพรรคคลองไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ